ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาทำ กะหล่ำปลีผัดน้ำปลาใส่หมู ก่อนอื่นเราก็ มาล้างผัก เอาหมูออกไปก่อน วันนี้จะทำแค่ครึ่งหัวพอ ผัก ผมจะไม่หั่น แบบเป็นชิ้นเล็กๆผมจะหั่น เอาเป็นชิ้นใหญ่ๆเอาสักครึ่งพอ นี่ใส่กระมัง แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปล้าง ใส่น้ำ แล้วก็เกลือล้างแช่ไว้สักพักหนึ่ง เกลือนี่เลยครับ ใส่ลงไป เสร็จแล้วต่อไปเราก็ จะมาทำหมูต่อ อืมติดมันนิดหน่อยอร่อยดีครับ หั่นเป็นชิ้น โอเคเอาแค่นี้พอ ส่วนหมูเราเอาเข้าเก็บตู้เย็นเอาไว้ช่องฟรีซไปก่อน คราวหน้าค่อยมาทำต่อ หมูก็เอาไปล้างน้ำสักหน่อยนะครับ หลังจากที่ล้างหมูเสร็จแล้ว เราก็ เอากระทะ เขียงออกไปก่อน เปิดกระทะไฟแรง ใส่น้ำมันพืชลงไป ใส่กระเทียมเจียว แค่นี้พอ น้ำปลา สองช้อนโต๊ะ แค่นี้พอก่อน เดี๋ยวเค็ม ใส่หมูก่อน ต่อไป แล้วก็ใส่หมูลงไปเลย ผัดหมูให้สุก แล้วก็เดี๋ยวตามด้วยผัก โอ้ ตามด้วยผัก แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป น้ำตาล น้ำตาลทรายแดง สักหน่อย หนึ่งช้อน พอ ตักใส่จาน เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปลองชิมกัน ตกแต่งด้วยกระเทียมเจียวสักนิดนึง เพื่อความสวยงาม พอ ต่อไปเราก็ มาลองชิมกัน กินกับข้าวสวยร้อนๆ เป่าก่อนร้อน อืม อร่อยครับ กินคู่กับข้าวกำลังดีเลย อืม อร่อย ผ่านครับ ปิดคลิป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ